คำพูดสามารถฆ่าคนได้โดยไม่ทิ้งบาดแผล ตาสว่างกันหรือยัง เอฟ ซี ข้างไข่ ผมไปอ่านเจอคอมเมนต์นี้ใต้โพสต์โพสต์หนึ่งเข้าโดยบังเอิญ มันถึงขนาดทำให้ผมต้องหลงเดินเข้าไปดูโปรไฟล์ของคนคอมเมนต์ วาจาทะเลนด่าลุงพลล้วนๆ พยายามอ่านทบทวนหลายๆโพสต์ที่เขาได้โพสต์เอาไว้ ก็ให้สงสัยว่าจิตใจของเขาผีหาซาตานตนใดเข้าสิง ลุงพลไปทำอะไรให้เขาทำไมถึงจงเกลียดชิงชังลุงพลได้ถึงเพียงนี้ ใครตาบอดแล้วใครตาสว่าง สว่างด้วยเรื่องอะไร หรือเพียงคุณคิดว่าลุงพลคือผู้ร้าย ทำอะไรไม่ถูกต้องตามใจคุณ แล้วคุณก็พลอยออกอาการระรานลุงพล หรือแม้แต่กระทั่ง เอฟ ซี ผู้ที่เห็นต่างจากคุณอย่างนั้นหรือ ผมว่ามันไม่แฟร์เอาเสียเลย คุณชอบแบบไหนมันก็เรื่องของคุณสิ ทำไมต้องคอยจิกกัดคนอื่น ว่าคนอื่นเป็นนั่นนี่ลองมองย้อนดูตัวคุณเองบ้างสิ ถ้ามีใครสักคนบอกคุณว่า ตาสว่างหรือยัง เอฟ ซี ข้างไข่ คุณจะมีความรู้สึกอย่างไร ไม่ใช่ว่าพอคุณไม่ชอบลุงพล เปลี่ยนจากรักกลายเป็นเกลียด แล้วต้องกลับมาโจมตีลุงพล หรือแม้กระทั่ง เอฟ ซี ของลุงพล ผมว่ามันไม่ใช่ความคิดของคนที่เรียกตัวเองว่าปัญญาชนเอาซะเลย สุนวูกล่าวว่า ชมคนด้วยวาจา มีค่ายิ่งกว่าให้ไข่มุกเป็นของขวัญทำร้ายคนด้วยวาจา สาหัสยิ่งกว่าทิ่มแทงด้วยหอกดาบ ปากของคนเราสำคัญมาก คุณสามารถพูดให้คนรักคุณหรือเกลียดคุณก็ยังได้ ยิ่งถ้าเป็นคำพูดที่พูดออกมาจากความรู้สึกด้วยแล้ว คนที่ได้รับจะไม่มีวันลืม ไม่ว่าคำพูดนั้นจะดีหรือไม่ก็ตาม การพูดในแต่ละครั้งของคนเรานั้น จึงไม่ควรทำให้ผู้อื่นเสียหาย เสียหน้า เสียใจ หรือเสียความรู้สึก ยิ่งถ้าคำพูดนั้นออกไปพร้อมอารมณ์ด้วยแล้วท้ายที่สุดมันจะเป็นผลสะท้อนกลับมายังผู้พูดแทบทั้งสิ้น ในทางกลับกัน เราควรจะพูดสิ่งที่เป็นข้อดีของคนอื่น และผลักดันด้านดีของเขาให้เป็นจุดเด่น โลกนี้น่าอยู่เพราะความรักไม่ใช่ความเกลียด เมื่อคุณมีความเกลียดอยู่ในใจณเวลานั้น คุณจะไม่สามารถส่งความสุขให้ใครได้เลย ถ้าคุณโกรธใครหนึ่งนาที ความรักของคุณก็หายไปหนึ่งนาที และถ้าคุณไม่ชอบใครหนึ่งปีคุณก็ไม่สามารถรักใครได้ในช่วงเวลาหนึ่งปี ความรักกับความเกลียดมันเป็นสิ่งตรงกันข้ามกัน และไม่มีใครที่สามารถมีมันพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกัน